แบบนี้ก็ได้เหรอ สาวโพสต์โชว์เล่นไพ่กลางโรงพยาบาลสนาม คุยโวหาเงินช่วงตกงาน แฟนเพจ Let's School in Love ได้เผยแพร่เรื่องราวของสาวคนหนึ่ง ที่ได้โพสต์ภาพขณะกำลังตั้งวงเล่นไพ่ป๊อกเด้ง และมีเงินวางอยู่ในวง พร้อมระบุว่าหาเพื่อนคุย และเจอคนที่เป็นดีเจเปิดเพลงเหมือนกัน เพิ่งคลอดลูกยังปั๊มนมอยู่ แต่ติดโควิด รออีกวันสองวันจะตั้งวงเล่นไพ่หารายได้ช่วงตกงาน โดยเพจ Let's School in Love ระบุว่าน่าไล่กลับไปให้นอนรอการรักษาอยู่ที่บ้านนะ โรงพยาบาลสนามเขาให้ผู้ติดเชื้อไปพักรักษาตัว รักษาระยะห่าง แต่ยังมีคนไปรวมกลุ่มตั้งวงไพ่ในนั้นอีก คนป่วยอีกหลายคนยังไม่มีเตียง แต่อีพวกนี้มาจากเล้าแหล่งแพร่ระบาดหลักๆเลย กลับมองเป็นเรื่องสนุก